โอเคอ้าวคนอื่นมีอะไรไหมมีปัญหาอยากถามไหม ที่ทำแล้ว
รู้ตามที่พระอาจารย์บอกค่ะ แต่ว่าก็มีความรู้ว่าง่วงแทรกเข้ามานี่ยังไงต่อคะ
อ๋อ จะเอายังไงล่ะมีคิดไหมมีคิดไหม
มีคิดค่ะ
มีคิดนะแต่มีง่วงแทรกเข้ามา
แต่มีง่วง
จะทำยังไง
แต่ก็เดินก็เลยเดินต่อแล้วง่วงก็หายไปค่ะพระอาจารย์
บางครั้งก็ทำเร็วบ้าง บางครั้งก็ทำเร็วบ้างคือมันง่วงเราไม่ได้ห้ามมันหรอก คุณต้องเข้าใจนะเวลาปฏิบัติธรรมทั้งหมดเราไม่เคยห้ามสภาวะธรรม แต่เราจะไม่ไปกับสภาวะธรรม เข้าใจไหมเราไม่ได้ห้ามสภาวะธรรมใดๆเลยเขาจะง่วงก็เรื่องของเขาแต่เรายังคงทำของเราต่อ เดี๋ยวเขาก็สลายตัวเองเขาคิดก็เรื่องของเขาเรายังทำของเราต่อเดี๋ยวเขาก็สลายตัวเอง เพราะสิ่งใดเกิดสิ่งนั้นต้องดับ สิ่งใดเกิดสิ่งนั้นต้องดับอัญญาโกณทัญญะที่ดวงตาเห็นธรรมเห็นอย่างนี้นะ ไม่ใช่สิ่งใดเกิดฉันต้องทำให้มันดับ ไม่ใช่นะ อัญญาโกณทัญญะนี่สิ่งใดสิ่งหนึ่งมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดาสิ่งนั้นทั้งมวลล้วนต้องดับไปเป็นธรรมดาเกิดแบบไหนมันก็ดับแบบนั้นง่วงเกิดขึ้นมาง่วงก็ดับด้วยตัวเอง ตื่นเกิดขึ้นมาตื่นก็ดับด้วยตัวเองคิดเกิดขึ้นมาคิดก็ดับด้วยตัวเองคือเราตอนนี้พวกเราเนี่ยเวลาอะไรเกิดขึ้นมาปุ๊บเราจะพยายามทำให้มันดับ นั่นไม่ใช่หน้าที่ของเรา แล้วเราพยายามทำมาตลอดแล้วมันทำให้มันดับได้ไหมล่ะ ดับเดี๋ยวมันก็เกิดอีก เกิดอีกดับอีกแต่ถ้าเราเห็นตรงตามไปจริงๆอ๋อเขาเกิด ที่ไหนดับที่นั่นเกิดแบบไหนดับแบบนั้น เกิดที่ความง่วงความง่วงก็ดับที่ความง่วง ไม่ใช่เรารู้สึกเพียงแต่เราอย่าไปพยายามทำแต่เราพยายามทำหน้าที่ของเราต่อพร้อมๆกับความง่วงที่มา แล้วเดี๋ยวเขาก็แยกทางออกไป แต่บางคนโมโหอ่ะ อยากจะตื่นอยากจะตื่นอยากจะตื่น ไม่หลับมันเอาแต่ง่วงลูกเดียวง่วงลูกเดียวแต่พอตอนนอนกลางคืนเป็นยังไงเรียกหามันอ่ะ ไปไหนกูจะหลับไปไหนกูจะหลับมันไม่ยอม ให้เห็นเนี่ยเห็นไหม บางครั้งเนี่ยจริงๆเงื่อนไขของมันมันจะมาก็เรื่องของมันมันจะไปก็เรื่องของมันเราไม่เกี่ยว จำไว้ดีๆนะปฏิบัติธรรมทั้งหมดเราจะเอาสภาวะปรุงแต่งทั้งหมดเป็นเครื่องมือฝึกรู้ ไม่ใช่เครื่องมือเพื่อจัดการอะไรทั้งสิ้น ต้องเข้าใจดีๆไม่รู้คุณจะมาแบบไหนก็ตามฉันจะเอาเป็นเครื่องมือฝึกรู้ให้หมด ชัดบ้างฉันก็รู้ไม่ชัดบ้างฉันก็รู้เป็นบ้างฉันก็รู้ไม่เป็นบ้างฉันก็รู้ ถ้าเราเข้าใจหัวใจมันตรงเนี้ย เราจะเอาทั้งหมด เป็นเครื่องมือสนับสนุนได้หมดเลย แต่ถ้าเราไม่เข้าใจนะเราจะจัดการ หรือแจกแจงให้เขาเป็นตามที่เราใจอยากให้เป็นน่ะ ทำไมไม่ชัดน่าจะชัดทำไมไม่ดีน่าจะดีเห็นไหม พอมันดีแล้วเป็นไงดีรู้สึกดีใจแล้วสักพักหนึ่งดีก็หาย กลายเป็นดีแตก รู้จักดีแตกไหมดีไม่กี่วันนะ <laughs> เดี๋ยวก็แตกกระเจิดกระเจิงหมดเลยแต่ถ้าเราปล่อยให้เขายังไงก็ตามสภาพการปรุงแต่งเขาจะมีหลายระดับ เปลี่ยนไปตามเหตุปัจจัยของเขา เข้าใจนะง่วงก็มีหลายระดับนะเข้มข้นปานกลางจืดจางหนักตึง คนอื่นมีอะไรไหม
ค่ะพระอาจารย์ เดินมันก็เบาสบายค่ะพอความคิดเข้ามาบางทีก็คิดเพลิน ปูหญ้านี่ดีนะบ้านเราน่าจะปูมั่งมันจะต้องลื้ออันนี้ออกอะไรเงี้ยไปยาวเพลิน
เห็นไหม เนี่ยเห็นไหม
ค่ะอาจารย์
เนี่ยเรียกว่าต้นตอของการคิด แค่ตาเห็นปั๊บเนี่ย มันจะนำเรื่องนั้นมาเล่าเรื่อง ถ้าเราดูดีๆอ่ะเราจะเห็นโอ้นี่ฉันตาเห็นไอ้แค่นี้นะ แล้วฉันจะได้การไปทำที่บ้านฉันนะ เห็นไหมพอมันเกิดภาวะอะไรชอบ ถ้าชอบมันก็จะคิดอย่างหนึ่งทำให้เกิดขึ้นถ้าไม่ชอบก็คิดอย่างหนึ่งทำให้หนี ให้มันรู้ว่านี่กระบวนการการทำงานก็ทำอย่างนี้เวลาเราจะดูความคิดเราจะดูกันแบบนี้แหละ ตาเห็นปั๊บมันเล่าเรื่องอะไร หูได้ยินปุ๊บมันเล่าเรื่องอะไร ร่างกายมันเจ็บอย่างเงี้ยอย่างบางทีมันเจ็บปุ๊บมันก็จะเล่าเรื่องเจ็บ เจ็บเหลือเกินอย่างนั้นอย่างนี้อย่างโน้นนั่งดีไหม ไปดีไหมแม้มันง่วงมันก็จะเล่าเรื่องง่วงจะทำยังไงกับง่วงเนี่ยสองคนเนี่ยเขาจะทำหน้าที่แต่ภาวะรู้ จะรู้อีกอันหนึ่งรู้เห็นพฤติกรรมว่าอันนี้ทำอย่างนี้ไอ้ส่งต่อไปสู่ข้างในทำอีกอย่างหนึ่งแล้วเดี๋ยวสักครู่ก็ดับลง นี่เราศึกษาไตรลักษณ์ เห็นเขาเกิดขึ้นเกิดข้างนอกดับข้างนอกเกิดข้างในดับข้างใน แสดงเข้าท่าได้ความคิดเห็น แล้วสังเกตไหมเวลามันคิดขึ้นมาปุ๊บมันเป็นอดีตหรืออนาคต เมื่อกี้
อนาคตค่ะ
แล้วมาเล่าเนี่ยเป็นอดีตหรืออนาคต
อดีตค่ะ
มันจะสลับไปอย่างนี้แหละใช่ไหมแต่ตามปัจจุบันเป็นยังไงมันนั่งเฉยๆอยู่ตรงเนี้ย เห็นไหมภาวะเนี่ยภาวะปัจจุบันมันนั่งเฉยๆอยู่ตรงเนี้ยแต่มันเป็นไปเมื่อกี้เนี่ยมันเดินแต่มันเห็นปั๊บนั่นคือปัจจุบัน แล้วมันก็คิดถึงอนาคตว่าฉันจะกลับไปทำที่บ้าน บางคนติดหมาก็เห็นหมาก็คิดเรื่องหมาที่บ้านบางคนเลี้ยงแมวก็เห็นแมวที่บ้าน บางคนเห็นเพื่อนเห็นอะไรก็ตามมันก็จะไป เนี่ยรอบๆตัวเนี่ย มันไปกระตุ้นให้เกิดจินตนาการได้หมดเลย แต่เราก็เป็นผู้เห็นจินตนาการอย่าเข้าไปในจินตนาการของมัน มันทำกันอย่างนี้นะแล้วก็หายไปทำงี้นะหายไปจิตเราจะเบาสบาย ถ้าจิตเราไป จะจัดการเนี่ยจิตเราจะหนักอึดอัด เพราะรู้สึกต้องรับผิดชอบกับความคิดอ่ะ แต่อย่างเงี้ยถ้าเรารู้สึกรับผิดชอบความคิดเดี๋ยวเสียตังค์นะ แน่นอนเลยแหละ
ไม่ค่ะพระอาจารย์เพราะว่าดูก่อนเผื่อน้ำมาปีนี้แล้วมันท่วมก็เสียตังค์ฟรีไม่ทำดีกว่า
นั่นไปแล้ว
<laughs> มันจบ
ต่อแล้ว
มันคิดจนจบ
ต่อแล้ว คนอื่นมีอีกไหม ยังมึนอยู่ไหม มึนอยู่นะเดี๋ยวพรุ่งนี้ ให้ยันเข็มพาลุย นะ พาลุย คนอื่น โยม
อาจารย์ครับเวลากำหนดสามการครับ พอกำหนดไป เรื่อยๆมันก็จะแวบหายไปมันเหมือนกับเป็น automatic ไป เราจะรู้สึกอ้าวมันกลายเป็นอัตโนมัติไปแล้ว แล้วเราควรจะกลับมากำหนดมันใหม่เป็น
โอเค เข้าใจแล้ว
อีกครั้งหนึ่งหรือเปล่าครับ
จำกันหลักการดีๆนะ ทำขึ้น เกิดเอง ทำขึ้นเกิดเองพอเรากำหนดสามการนี่ทำขึ้นใช่ไหมพอเป็น automatic คือมันรู้เองมันเนี่ยมันเกิดเอง มันทำขึ้นแล้วมันเกิดเองบางครั้งบางคนน่ะถ้าเรารู้จักการเล่นแบบนี้อ๋อปกติมันจะเบลอๆไปเรื่อยๆพอเริ่มทำขึ้นปุ๊บ มันมีความคมชัด แต่บางครั้งปุ๊บเราไม่ได้กำหนดแต่มันเกิดรู้เอง ใช่ป่ะ ที่ automatic นี่มันรู้เองหรือมัน automatic ลืมไปเลย
ตอนแรกกำหนดไปเรื่อยๆปุ๊บ มันก็หยุดไปมันไม่ได้กำหนดแต่กลายเป็นว่า
มันรู้
ไปเป็นแบบรู้เอง
นี่แหละ นี่แหละคือเงื่อนไขอาตมาว่าจุดมันหน่อยให้มันติดพอติดแล้วไม่ต้องไปจุดอีก แต่ว่าเมื่อมันจะดับเมื่อไหร่เราพยายามจุดมันอีก แล้วก็ปล่อยให้มันติด หลักการมันเป็นอย่างนี้ทำขึ้นเหมือนกันเริ่มจุดมัน แต่มันเกิดเองแล้วปล่อยให้มันติด แต่พอมันเริ่มทีเริ่มเบลอเริ่มไม่ชัดทำขึ้น มันเหมือนกับ หัดเด็ก เอาหัดทำอันนี้ ทำเอาปล่อยมันทำเองอ้าวมึงทำไม่เป็นจับมาทำเอาปล่อยมันทำเอง เอาไม่เป็นอีกจับมาปล่อยมันทำแล้วมันทำเองจนกระทั่งมันได้นิสัยของมันเองทีนี้ไม่ต้องไปยุ่งมันละ คือทุกเรื่องจำหลักการนี้ ทำขึ้นเกิดเอง ทำอย่างนี้ขึ้นมาเพื่อให้เขาเกิดรู้เอง นี่คือหลักการชัดๆแต่ถ้าปล่อยให้เขาเกิดเองเนี่ยมันจะไม่ค่อยรู้มันจะเผลอมันจะเพลินไป ก็เลยต้องกระตุกหางมันหน่อยนึงกระตุกหางมันหน่อยนึง จับมันมาหัดหน่อยนึงแล้วก็ปล่อยมัน จับมาหัดหน่อยนึงแล้วก็ปล่อยมันอย่างเช่นบอกให้หัดสติอ่ะ จับมาหัดหน่อยนึงเดี๋ยวมันก็จะมีสติรู้เองมัน ถ้ามันรู้เองมันแล้วก็ปล่อยให้มันรู้เองมันเลยแต่มันชักเบลอๆแล้วมันชักมั่วเอาจับมันมาฝึกอีกแล้วก็ปล่อยมัน ฝึกอีกปล่อยมัน เข้าใจนะ เราไม่ใช่เราจะต้องฝึกอย่างนี้ตลอดนะจะบอกให้ <laughs> ยกมือว่า
ยกมือว่าไม่ได้ฝึก พระอาจารย์เปิดทางก็ไม่ได้ฝึกอย่างนี้ตลอดค่ะ อย่างตอนเดินพอเดินยาวๆแล้วมันจะจบที่จุดเดียวอะค่ะ มันก็เลยจะกลายเป็นแบบจะจบ จบ
จบจุดเดียว
จะหยุด จะหยุด
ฮะ มันจบจุดเดียวจบทีละก้าวหรือมันจบไอ้ตอนสุดท้ายของเที่ยวนั้น
ตอนสุดท้ายของเที่ยวนั้น
ก็ได้ไม่เป็นไร เพราะตอน
แล้วเราก็คือ1 2 3ซ้อนไปก็ได้ใช่ไหมคะ แบบจะหยุด คือก้าวสุดท้ายก้าวสุดท้ายจะจบ
หนึ่ง หนึ่งเวลาเราเดินเนี่ยเอาโอเค เดินอย่างห่างก็ได้เดินอย่างถี่ก็ได้ หนึ่งสองสามเนี่ยทำอย่างห่างก็ได้ทำอย่างถี่ก็ได้ ถ้าทำอย่างถี่คือเอาทีละก้าวเลย จบไปทีละก้าวเลยหนึ่งคือเริ่มสองคือกำลังสามคือจบอย่างทีละก้าวเลยแต่ถ้าเราเอาอย่างเงี้ยถ้าจิตเรายังไม่พร้อมมันจะเครียด หรือมันก็จะเป็นการเพ่งการจ้องไปเลย แต่เอาอย่างห่างคือหนึ่งคือเริ่มต้น สองคือกำลังสามคือจบ เมื่อสุดทางแล้วอันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ถ้าคนไหนมันคิดเยอะๆเนี่ยเอาอย่างถี่ แล้วความคิดจะลดเอง แต่คนไหนเฮ้ยมันไม่ค่อยรู้แสดงว่ามันจะสังเกตได้เวลาเกิดภาวะที่มันไม่ค่อยรู้สึกตัวเนี่ยมันจะส่งเสริมการคิดเยอะ มันจะมีการคิดเยอะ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 ไม่ว่าเข้าพอส่งเสริมการรู้สึกอยู่กับร่างกายเนี่ยความคิดจะลดลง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 เลย เดี๋ยวเวลามันคิดเยอะๆเนี่ยเราไม่ได้กำจัดความคิดนะ แต่เราสร้างความสนใจตัวใหม่ สนใจตัวนี้ให้มากขึ้น เพราะเรายิ่งถ้ามีความคิดยิ่งสนใจความคิดความคิดจะเริ่มเข้าเรื่องหนึ่งเรื่องสองเรื่องสามเรื่องสี่เรื่องห้าเรื่องหกไปเรื่อยเลยจนลืมร่างกาย ใช่ไหม แต่เราก็ไม่ได้ห้ามเขา เพียงแต่เอาคุณคิดไปแต่ฉันเริ่ม ย้ายความสนใจมาสนใจให้ร่างกายให้มันถี่เข้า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 แล้วเขาหยุดเอง เพราะเขามีตัวนี้เข้าไปแทนไง พอเอาตัวนี้เข้าไปใส่มากเข้ามากเข้าเขาก็เบียดตัวนั้นออก ถ้าตัวนั้นเข้ามากเข้ามากเข้าเขาก็เบียดตัวนี้ออก จนกว่าเราจะมีภาวะรู้ที่อิสระ ไอ้นี่จะเกิดขึ้นเท่าไหร่ก็ได้ไอ้นี่จะเกิดขึ้นเท่าไหร่ก็ได้แต่ว่าไอ้ภาวะรู้เนี่ยเขาได้แยกตัวออกมาดูโดยไม่เกี่ยวข้องเลยเขาปล่อยให้เล่นกันตามธรรมดาแต่ตัวเขาไม่ได้ไปเล่นด้วยตัวเขารู้การเล่นของเด็ก ตัวจิตเขารู้ว่าเด็กเขากำลังเล่นกันร่างกายเป็นอย่างนี้ส่งเสริมให้ความคิดอย่างนี้เหมือนเมื่อกี้ตาเห็นอย่างนี้แต่เป็นจินตนาการแบบนี้ถ้าตัวรู้ที่เขาไม่ไปเล่นด้วยนะเขาเห็นว่าเอามันทำกันอย่างนี้นะ ทำอย่างนี้นะแล้วเดี๋ยวก็หายไปมันทำอย่างนี้นะแล้วเดี๋ยวก็หายไปมันทำอย่างนี้นะเดี๋ยวก็หายไปโดยไม่ต้องรู้สึกว่าอึดอัดขัดเคืองหรือระวังหรือห้ามเลย แต่ไม่ไปด้วย เขาเรียกว่ารู้แบบแยกตัว ภาวนานะ จะภาวนาดีแค่ไหนก็ตามจะมีความรู้อะไรเยอะแยะธรรมะมากมายแค่ไหนก็ตามแต่ไม่สามารถ ให้เกิดการภาวะของจิตแยกตัวออกมาได้ยังไม่สำเร็จประโยชน์แท้จริง แต่ถ้ามันแยกตัวออกมาได้เมื่อไหร่นะ เห็นอารมณ์เห็นความคิดเห็นการปรุงแต่งทั้งหมดเลยแต่ภาวะจิตเขาแยกตัวออกมาเฝ้ารู้ มันเป็นผู้รู้ผู้ดู แยกตัวเองออกมาเลย โอ้รู้ธรรมะหมดเลยแต่แยกไม่เป็น แสดงว่ามันยังไม่ใช่ถึงจุดแยกตัวแต่เราฝึกบ่อยๆเดี๋ยวกำลังแห่งการรู้เนี่ยเขาจะเริ่มค่อยๆแยกตัวเองรู้เฉยๆนี่แหละ พอรู้เฉยๆมากเข้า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 นะเขาจะเริ่มแยกตัวเพราะว่าเขาจะเห็นเลยว่า สิ่งที่ถูกรู้น่ะมันไม่เฉย สิ่งที่ถูกรู้น่ะมันจะมีความพยายาม อยู่ตลอดเวลาเลยพยายามสร้างสรรค์ตัวตนของมันตลอดเวลาเลย ตัวปรุงแต่งนี่ก็จะพยายามสร้างสรรค์เรื่องราวและตัวตนอยู่ตลอดเวลาเลย แต่ไอ้ภาวะรู้ที่ไม่ทำอะไรเนี่ยเขาเป็นภาวะรู้ที่เขาไม่ได้สร้างสรรค์อะไรเลย เขาดูเฉยๆเอาง่ายๆเหมือนเวทีกับคนนั่งดู คนนั่งดูมันจะดูเฉยๆนะ แต่ไอ้พวกเวทีเนี่ยมันจะแสดงสร้างเรื่องราวอ่ะ ต้องตีกันต้องทะเลาะกันต้องร้องไห้ต้องหัวเราะต้องทำเรื่องตลกอันเนี้ยนี่คือผู้แสดง ใช่ไหมแต่ผู้ดูก็นั่งดูเฉยๆดีไม่ดีไปอินกับเขาก็ไปทะเลาะกับเขาแต่ยังนั่งดูอยู่อ่ะ แต่ไม่ได้มาแสดงด้วยเห็นไหมว่าตัวสังขารเขาจะมีวิธีการนำเสนอตัวเองแบบเนี้ย เปลี่ยนอย่างนั้นเปลี่ยนอย่างนี้เปลี่ยนบ่อยๆแต่ตัวรู้เนี่ยเหมือนดวงตาเนี่ยเวลาเราดูอะไรเนี่ยดวงตายังดูอยู่เหมือนเดิมแต่สิ่งที่ไปเสนอที่ดวงตาเห็นมันจะเปลี่ยนตัวไปเรื่อยๆรูปนั้นบ้างรูปนี้บ้างรูปนู้นบ้างแต่เห็นว่าดวงตายังคงดูแบบเดิม เนี่ยผู้รู้เขาอันนี้ สิ่งที่ถูกรู้เป็นอันนั้น ถ้าเขาแยกตัวเองกันได้แบบนี้นะโอ้โหทีนี้ สนุกในการดู สนุกในการรู้ แล้วก็อิสระแล้วก็สบายแล้วตอบแล้วมันจะไม่วุ่นวายเลยแต่ไอ้ตัวปรุงแต่งเนี่ยเขาวุ่นวายตลอดแต่จิตไม่วุ่นวาย มันมีภาวะเนี่ยพวกเรามีอยู่แต่พวกเรากระตุ้นไม่ถูกจุด บางทีไปนั่งไปเอาสงบซะ มันไปกระตุ้นเอาภาวะสิ่งที่ถูกรู้ถูกดูซะที่มันแสดงต่างๆถ้ากระตุ้นถูกจุดนะเอ้ามึงสงบก็สงบไปแต่ฉันจิตใจฉันไม่ได้เข้าไปยินดีด้วยเอาฟุ้งซ่านก็ฟุ้งซ่านไปจิตใจฉันไม่ยินด้วยยินดีด้วยผลสุดท้ายทั้งสงบและฟุ้งซ่านมีค่าเท่ากัน เกิดขึ้นแล้วก็หาย ไตรลักษณ์ก็จะปรากฏ ไตรสิกขาก็จะเกิดขึ้น เข้าใจป่ะ
แปลว่าสังขารนี่ไม่ใช่ทางกายอย่างเดียวคือทุกทางจะเป็นอารมณ์ความคิดอะไรก็ได้ใช่ไหมคะ
โอ้ ทำไมเราไม่นึกถึงคำพูดครั้งสุดท้ายที่พระเจ้าท่านสอน ท่านพูดตอนท้ายตอนที่ท่านจะปรินิพพานน่ะ สังขารทั้งหลายมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อมเถิด ท่านหมายถึงสังขารอะไร ทำไมถึงสั่งคำสั่งนี้ เพราะท่านจะขยายโลกทั้งใบคือสังขารทั้งหมด ทั้งฝ่ายภายนอกทั้งฝ่ายภายใน ทั้งฝ่ายรูปและฝ่ายนาม โลกนี้คือโลกของสังขารพูดง่ายๆเลย โลกใบนี้ที่เราเกิดมาเนี่ยบนโลกของสังขาร ร่างกายเราเป็นสังขาร รูปเสียงกลิ่นรสก็เป็นสังขารตาหูจมูกลิ้นกายใจก็เป็นสังขาร อารมณ์ปรุงแต่งเช่นแล้วโลภโกรธหลงก็เป็นสังขาร สังขารเหล่านี้พระเจ้าเลยบอกมันมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทคือเพราะว่าประมาทคือเข้าไปเสพไม่ประมาทคือรู้เขา รู้เขาปรุงกันอย่างนี้เกิดอย่างนี้หายไปอย่างนี้ นั่นแหละแล้วเราจะอยู่กับสังขารได้อย่างสบายใจ เพราะเราไม่หลงสังขาร อยู่กับการปรุงแต่งได้สบายใจเพราะเราไม่หลงกับการปรุงแต่งแต่เอาตัวปรุงแต่งเป็นเครื่องมือสนับสนุน เคยเห็นชาวนา ทุกคนเคยเห็นเขาปลูกต้นไม้ไหม ปลูกต้นไม้เคยเห็นไหม ก็ใส่ปุ๋ยต้นไม้เคยเห็นไหม บางครั้งเขาเอาของสะอาดสะอาดใส่ก็มีไหม บางครั้งเอาของสกปรกสกปรกใส่ก็มีไหม มีใช่ไหมบางครั้งเอาของสกปรกใส่ต้นไม้ บางครั้งเอาของสะอาดใส่ต้นไม้เช่นน้ำไปใส่ต้นไม้บางทีเอาปุ๋ยเอา ขี้นั่นขี้นี่ไปใส่ แต่จุดประสงค์มันคืออะไร ใช่ไหมจุดประสงค์คือให้ต้นไม้โต แต่คุณจะเอาของดีใส่ก็ได้ของไม่ดีใส่ก็ได้แต่ว่ามันทำให้ต้นไม้โต ใช่ไหม นี่กันถ้าเราเอาภาวะรู้ให้เติบโตนะเราจะเอาทั้งสังขารที่ดีก็ได้สังขารที่ไม่ดีก็ได้เอามาเป็นเครื่องมือให้รู้มันเติบโต เข้าใจตรงนี้ไหมหลักการเดียวกันเลยคุณต้องจับประเด็นให้ได้ว่าอ๋อฉันไม่ต้องจำเป็นต้องมีอารมณ์ดีๆเพื่อให้รู้มันเติบโต อ๋อต้องมีความสงบก่อนต้องมีคิดกุศลก่อนต้องอะไรนั่นนี่ <laughs> โน่นนี่ก่อนไม่จำเป็น ไม่จำเป็นถ้าคุณทำอย่างนั้นน่ะภาวะรู้คุณจะแคบ เพราะคุณจะรู้สึกแต่สิ่งที่ดีๆจึงจะเติบโตได้ แต่ในภาวะความเป็นจริงแล้วไอ้ตัวรู้ที่มันเติบโตมันจะเอาทั้งดีก็ได้ไม่ดีได้เป็นเครื่องมือให้ตัวมันเติบโตเพราะมันคือเครื่องมือให้เรารู้ไง เครื่องมือให้เรารู้เห็นว่ามันเกิดขึ้นแล้วหายเกิดขึ้นแล้วหายเกิดขึ้นแล้วหายตลอดเวลา นะมันจะเป็นเพราะแบบนี้ เจ้าต้องจับประเด็นให้ชัด ว่าคืออะไร บางคนไปนั่งภาวนาเมื่อไหร่ฉันจะสงบ เอาสงบไปทำไม ทั้งที่มันมีฟุ้งซ่านอยู่เนี่ย แล้วก็จะเอาสงบมาแก้ฟุ้งซ่านเอ้าทำไมไม่คุณเอาสงบมารู้ว่าสงบเกิดขึ้นแล้วสงบก็หาย ฟุ้งซ่านเกิดขึ้นฟุ้งซ่านก็หายผลสุดท้ายเราก็รู้ทั้งสงบและฟุ้งซ่านเหมือนกับเอาอะไรของไม่สะอาดใส่ต้นไม้เอาของดีๆใส่ต้นไม้แต่จุดประสงค์คือต้นไม้เติบโตเราไม่ได้สนใจของดีหรือของไม่ดี แต่มันเป็นปุ๋ยให้ของให้ทั้งสองอย่างเพื่อต้นไม้เติบโตเท่านั้นเอง เหมือนกันเวลาเราฝึกภาวนาเราจึงไม่ปิดกั้นห้ามอะไรเลย ปล่อยให้ทุกอย่างเกิดขึ้นตามปกติแล้วเอามาเป็นเครื่องมือให้เกิดฝึกรู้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 เป็นหลักเลย เดี๋ยวไปนอนก็ไปฝึกรู้เอา รู้ว่านอนรู้ว่าหลับ นะ เอาละอย่างนี้เอาแค่นี้ก่อน แค่นี้ก่อนเนาะ